สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันหยุดนะครับ วันเสาร์ วันนี้พามาดู พญาเล็บครุฑนะครับ ต้นกล้าพญาเล็บครุฑ อันนี้อายุก็ไม่ไม่เยอะนะครับ ประมาณ หนึ่งสัปดาห์กว่าๆ อันนี้ออกใบแท้แล้ว ออกใบแท้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกใบแล้วครับ อันนี้ก็พร้อมที่จะลง กระถางหรือไม่ก็ ปลูกลงดินได้แล้วนะครับ เพราะว่าใบแท้เขาออกแล้ว แรกๆเขาก็จะเป็นใบที่ไม่หยักแบบนี้ครับ สักพักหนึ่งใบพวกนี้ก็จะร่วง เขาก็จะแตกออกใบแท้ออกมาแบบนี้ครับ ก็จะเวลาจับดูก็จะเป็น มีขนอ่อนๆ สักๆเหนียวๆนะครับ อันนี้คือ พญาเล็บครุฑเลย ส่วนลำต้นของเขาก็จะเป็นขนอ่อนๆนะครับ เป็นขนอ่อนๆ นี่ครับเป็นลายขน ถ้าต้นยังไม่โต เขาก็จะลำต้นเขาจะอ่อนนะครับ ข้างในก็จะเป็นกลวงๆ แต่พอแก่มาเขาก็จะมีแกน นะครับลำต้นเขาก็จะแข็งขึ้น หนึ่งต้นถ้าเอาลงดินก็จะพุ่มใหญ่เลยนะครับ เขาจะ ไม่ชอบปุ๋ยเคมีนะครับ ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยมูลสัตว์ ปุ๋ยอินทรีย์ ชอบแดดจัดๆนะครับ เดี๋ยวพามาดูไม้มงคลอย่างอื่นบ้าง กลมๆแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่า บอระเพ็ดพุงช้างนะครับ บอระเพ็ดพุงช้างหรือสบู่เลือด นะครับ เป็นไม้ เมตตามหานิยมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ควรจะมีปลูกไว้นะครับ นี่ครับทรงใหญ่ ใหญ่ๆ อีกชนิดหนึ่งนะครับ อีกชนิดหนึ่ง อันนี้เรียกว่า เสน่ห์นางพิมพ์นะครับ เสน่ห์นางพิมพ์ หรือต้น โพ ค้างคาว นะครับ ใบเขาจะเป็นแฉกๆนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแฉกนะครับ ใบเขาจะเป็นเจ็ดแฉก คล้ายๆกับค้างคาวกำลังบิน เราก็เลยเรียกว่าโพค้างคาว หรือว่า เสน่ห์นางพิมพ์นะครับ อันนี้ก็เป็นไม้มงคลเมตตามหาเสน่ห์เสน่ห์ นะครับใครมีไว้ ก็จะมีเมตตามีมหานิยม มีเสน่ห์ นะครับ อีกต้นนะครับ ใบอ่อนเขาจะเป็นสีแดงๆ อันนี้คือมะยมเงินมะยมทอง เสริมโหงวเฮ้งเรียกทรัพย์นะครับ มีเงินมีทองเขาเรียกว่ามะยมเงินมะยมทอง ก็จะเป็นไม้โขดนะครับเป็นไม้โขด หลายๆหลากหลายทรง ไม้โขกหลากไม้โขดหลากหลายทรงนะครับ นี่ครับ ธงช้าง เสน่ห์นางพิมพ์ ส่วนต้นนี้ บัวสันโดษครับบัวสันโดษก็จะเป็นว่านนะครับ ธงช้างเล็กๆธงช้างตัวน้อยๆ
ไปเอามาบ่มีผู้อยากมาสีของบากอันนี้แดงที่เครื่องนั่นน่ะ อาจารย์
อ่า
บ่มีผู้อยากมากไม่แล้วเจ้าบ้าน
บอ
เออ
<laughs> ปลูกเล่น
กินได้แล้ว
คือว่าเอาไปกินในบอน
บัว มากินแล้วพักข้าวตองไปบักปัดไปห้างนั่นอีก
โอ้ข้าวตอง
สองห้างเลยบัก เอาไปเอาเอาไอ้คนปลูก บัวบาตรงเนี้ย
อืม